การอบรอบมจิตคืออบรมกรรมฐานก <c oughs> ามจื่นกรรมฐานในจับฟังหรืออบรมหรือไมกก่ก็ตามเรามีกรรมฐานประจําตัวกันอยู่แล้วทุกคนผมผนเล็บปันหนังเป็นต้น เป็นมสมมาฐานผ้านักบวชทั้งหลายก่อนที่จะไ้คลองภ้าจีบวนเป็นบบพริเทพและอุปัายก่อให้เรียนมสมมาฐานผ้า,ามสมมาฐานผ้าคือกรรมฐานอันเป็นเข้าเป็นหมดเป็นกรรมฐานเบองต้ด นักบ,บวชทุกท่านทุกองจะต้องพิจารณาให้แตก <c oughs> มีคำกล่าวของค,ครูบาอาจารย์บางท่านกล่าวไว้ว่านักบ,บวชต้องพิจารณาสมถา,านผ้าให้แตกต้องพยายามตีเส้นผมให้แตกให้ละเอียดพวกขับรถแท็กซี่ เรายังสามารถปวดคนไถูู่เขาสูงจดท้องฟ้าให้ลาบเป็นลาบฟองได้ถ้าหากนักบวชทีผมเส้นเดียวไม่แตกจะไม่โง่ฝ่าคนขับรถแท็กอร์หรือนี่มีเป็นคำพูดของอาจารย์ท่านหนึ่งกล่าวเป็นพระติเตือนใจในเวลาท่านสอนลูกศิษย์ของท่าน <c oughs> ดังนั้นกรรมฐานห้าที่จึงเป็นเรื่องสำคัญทำไมหนอพระอุปัชยะยะจึงให้เรียนกรรมฐานห้าก่อนอื่นนอกจากจะให้เรียนให้จำได้แล้วยังสอนให้พิจารณาให้เห็นเก็นของปรปสิปูนได้เปรียบโส้โตก ที่ท่านให้ํำเช่นนั้นก็เป็ะเหตุว่าเครื่องหมายของความสวยความงามหรือความไม่สวยไม่งามของคนเรานั้นอยู่ที่ผมขนและฟันหนังผมขนและฟันหนังนี่แหละเป็นสิ่งที่ชาวโลกเขาอวดกันในมีผมงามเขาก็เรียบว่าคนงาม มีผนงามเขาก็เรียกว่าคนงามมีเล็บงามเขาก็เรียกว่าคนงามมีฟันงามเขาเรียกว่าคนงามมีเิวงามเขาก็เรียกว่าคนงาม,ม,งามาาคามือมีหนังงามถ้าหากทุกสิ่งทุกอย่างดังที่กล่าวมานั้นเรามองเห็นด้วยตาแล้วรู้แต่ว่าเป็นของไม่สวยไม่งาม เป็นของที่ริ้วที่เร็วความบรรลุนนก,กินดีหรือความพ,พอใจจะเกิดขึ้นได้อย่างไรเห็นอย่างคนที่มีผิวหนังเป็นที่ปลาดเป็นโรคเรื้อนหรือเป็นบาดแผลต่างๆไม่มีใครชอบอกจากจะไม่ทอบแล้วเรายัางไม่อยากเข้าไปนั่งใกล้เพาะมันสกบบปรก ดังนั้นความสวยความงามอันนี้จึงเป็นสิ่งที่จิดหูจิดตาจิดตาให้สาธุชนผู้ทุชนมองมุ่นอยู่กับความสวยความงามเมื่อไปจิตอยู่กับความสวยความงามแล้วก็เป็นอุปสรรคแก่การปฏิบัติธรรม ดังนั้นท่านจึงสอนให้จิจรารณาสรรมฐานห้าให้เห็นเป็นของปฏิปูลหน้าเกลียดโสตโก็ไม่สวยไม่น่มเพื่อเปิดประตูด่านแรกเข้าไปมองธรรมะส่วนละเอียดภายในจิตไม่เช่นนั้นถ้าเรายังติดความสวยความงามอยู่ ก็ไม่มีโอกาสที่จะมองเห็นธรรมะอันละเอียดท่านเป็นของจริงภายในจิตของเราเพราะฉะนั้นกรรมาฐานห้าจึงเป็นสิ่งสำคัญม,มากคนเราจะติดกันรักกันหลงกันก็อ,อยู่ในสิ่งห้าอย่างนี้เท่านั้นหากเราพิจารณาสิ่งทั้งห้านี้ให้เห็นเป็นของปฏิปูลไม่สวยไม่งาม ไม่แต่เพียงความนึกคิดเิตใจรู้ซึ่งเห็นจริงลงไปว่าไม่สวยไม่งามจริงๆเราก็จะได้ปรองปัญญาเห็นความจริงว่าหลังกายเป็นของปฏิปูเป้เต็มไปด้วของเน่าเปื่อยผุพังเป็นของน้าเกลียโสกเป็นอย่างดีเป็น,น,น,ปนอบายสำหรับขาจัด ราคะความกำนัดจินดีซึ่งจะเกิดขึ้นร่มลม,ลมจิตใจท่เลตัวใดจะมีอิทธิพลเหมืคน,คนอย่างราคะไม่ดีการปฏิบัติรรมถ้าราคะความกำนัดจินดีเข้ามาเล่นงานแล้วนักปฏิบัติทั้งหลายย่อมเสียท่ากันทุกคมพระเนงนที่บวดตัวในวัด บวชตัวได้ไม่ตลอดชีวิตเพราะอะไรเพราะปาพาตัวเดียวดังนั้นประตูด่านแรกที่เราจะต้องรณนลมต่อผู้กันยังเอาเป็นเอาตายก็คือการขจัดรลาพาะความกำหนัดจินดีแม้จะเป็นไปได้ทั่วขนาดหนึ่งก็ตามก็ยังมีประโยชน์ในการที่จะส่งเสริมและสนับสนุน รวมจิตให้ขก้าวหน้าไปสู่ความรู้แจ้งเี็นจริงในธรรมะตามความเี็นจริงอันนี้คือเหตุผลที่ท่านสอนให้จิจารณากรรมฐา,านห้าเอโปถึงเรื่องการภาวนาการภาวนาหมายความว่าการกบการรมหรือการบ่มนิสยัย การพออคูนการสะสมคุณงามความดีมีอบายวิธีหลายอย่างที่เราจะพึงยึดเป็นหลักปฏิบัติแม้ว่าอบายวิธีนั้นๆจะมีมากมายสับเทียงใดก็ตามจุดมุ่งของการภาวนาเพื่อให้จิตสงบตั้งมั่นลงเป็นสมาธิ ารปิสัมปชัญจะให้เกิดขึ้นเป็นพลังงานของจิตสามารถที่จะเป็นเจสตสิกหลนเรื่องจิตให้ดำเนินไปสู่ความรู้ความเห็นในสภาวะธรรมตามความเป็นจริงเมื่อกล่าถึงหลักการใหญ่ๆที่พอจะนำมาเปล่าเพื่อเป็นเครื่องประดับสฏิสัญญาของท่านผู้ฟัง พทษถึงเรื่องภาวนาหรือกรรมฐานหัวข้อใหญ่มีอยู่สองอย่างคือสมถะกรรมฐานกรรมฐานเป็นอุบายสงบใจวิปัสนากรรมฐานกรรมฐานเป็นอุบายเรืองปัญญาคือให้เกิดปัญญานั่นเองคัว่าสมถากรรมฐานก็ดีวิปัสนากรรมฐานก็ดี เป็นแต่เพียงื่อของวิธีการเป็นจุดเริ่มของการปฏิบัติด้วยกันทั้งสองอย่างซึ่งนี้ได้หมายความว่าผู้จะเจริญวิปัสสนาต้องทำสมาธิให้เกิดขึ้นก่อนหรือทำจิตให้ได้สมาธิได้ทานสี่หรือทานอะไรก็แล้วแต่แล้วจึงจะเจริญวิปัสสนาไม่ได้หมายความอย่างนั้น เพราะฉะนั้นจึงเป็นการเข้าใจจิตของนับปฏิบัติความจริงทั้งสองอย่างเป็นแต่ชื่อวิธีการเป็นอุบายวิธีปฏิบัติเพื่อให้จิตสงบเป็นสมาธิด้วยกันทั้งนั้นโอมาปฏิบัติด้วยการบริกรรมภาวนาพุพโธยกหนอปกองหนอสัมมาอารหังเป็นต้น หรือใครจะบริกรรมภาวนาอย่างอื่นซึ่งสุดแท้แต่อารมณ์หรือบริกรรมนั้นๆจะเหมาะกับผลิตนิสัยของตนบริกรรมภาวนาเพื่อให้จิตสงบมุ่งหมายเพื่อขจัดนิบอน่าคือตามันฉะพยาบาท,าาทารินมิทะาอุตส่าห์ปุจจัจเป็นวิธีการที่จะทำจิตให้สงบ ส่วนวิธีีิปัสสนานั้นหมายถึงการปฏิบัติโดยไม่ต้องบริกรรมภาวนาหรือท้องคาถาบทใจบทหนึ่งก็เริ่มต้นแล้วเราหาเรื่องมาที่จรณาเช่นจะเจรณาว่าโรคไม่เที่ยงโรคเป็นทุก์โรคเป็นอนัตตาเวทนาไม่เที่ยงเวทนาเป็นทุก์ เวทนาเป็นอนัตตาสัญญาไม่เที่ยงสัญญาเป็นทุกสัญญาเป็นอนัตตาสังขารความปรุงแต่งของจิตไม่เที่ยงสังขารความปรุงแต่งของจิตเป็นทุก์สังขารความปรุงแต่งของจิตเป็นอนัตตาคือไม่เป็นตัวของตัววิญญาณความรู้แจ ในทางทวารุกคือต,ตาหูจมูกลิ้นกายหลใจ,ใใจอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสผ่านเข้ามาเป็นของไม่เที่ยงเป็นของเป็นพุกเป็นของเป็นอนาาัตตาที่เจรณาย้อนกลับไปกลับมาจนิตเกิดความต้องตัวในการพิจรารณา แล้วทำให้ให้จิตเปิดมีที่ตกท,ที่จารสีติสุและเอกัตตาสงบลงเป็นสมาธิตามลำดับตั้งแต่ท่านสานิกาสมาธิอุปจาระสมาธิและอุปทัพปนาสมาธิทั้งสองอย่างเป็นอบายวิ่ีปฏิบัติเพื่อให้จิตสงบเป็นสมาธิด้วยกันทั้งนั้น โจทย์ปัญหายอยู่ที่สมาธิคือความสงบจิตวริิรรมก็ทำจิตให้สงบมีวิตกวิจารปีสิสุเอกับตตาการพิจารณาก็ทำให้จิตมีสมาธิประกอบด้วยวิตกวิจารปีสิสุเอกัตตาไม่มีอะไรที่จะแตกต่างกันบางครั้งเราเกิดความเห็นขัดแยง ถ้าเราไม่สามารถที่จะเอาความจริงมาประทันกันหรือมาเปรียบม,มาเทียบม,มาวัดกันที่เราเป็นเช่นนั้นก็ปรากฏว่าในเมื่อเจอหน้ากันเข้าค้อนหนึ่งภาวนาเป็นทีกคนหนึ่งภาวนาไม่เป็นก็เป็นเหตุให้ขัดกันถ้าหากว่าไม่เป็นกันทั้งสองฝ่าย ก็ยิ่งเป็นเหตุให้ขัดกันยิ่งสุดถ้าหากว่าตามฝ่ายตามเห็ุตามรู้ตามเหตนตามความเป็นจริงไม่มีอะไรที่จะขัดกันในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนามีไหมพระพุทธเจ้าพระอรหันต์อรหัน์ทั้งหลายถกเถียงกันเรื่อง,งการปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นขอให้สาธุชนทั้งหลาย เชิงคำความเข้าใจว่าวิธีการปฏิบัติธรรมตัแบบทุกอย่างุกสบับมีจุดประสงค์อยู่ตรงที่ว่าทำจิตให้มีสมาธิคือความตั้งมั่นของจิตให้เกิดสติปัญญาสามารถที่จะกำหนดรู้สภาวะธรรมให้รู้แท้เป็นจริงตามความเป็นจริงคืออนิจจงทุกขังอนัตตา และให้รู้ว่าจิตใจของตนเองที่ไปเกี่ยวข้องอยู่กับสภาวะธรรมเหล่านั้นเกิดความสุขและความทุกข์เกิตจะมีตามตัณหาภวะตัณหาวิ่ภาวะตัณหามีความยินดียินรายมีความพอใจและไม่พอใจและเพื่อให้จิตรู้แจ้งเห็นจริงในความเป็นจริงตามกฎธรรมธรรมชาติ แล้วก็มีการปล่อยวางคือละที่ใดซึ่งมีอยู่ในจิตใจมีโลกโปรดหลงเป็นต้นเหลือเพียงแต่ว่าสามารถใช้โลกโปรดหลงไปในทางที่เกิดคุณเกิดประโยชน์ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับตัวเองและคนอื่นโดยอาศัยหลักศสีลเป็นหลักประกันความปลอดไปโตเทา่าผู้แก่ทั้งหลาย ในเมื่อพูดถึงกิเลสตันหาแล้วทุกคนรู้สึกว่าเหน็นเบื่อเหน็นเบื่อเอาจริงๆเริ่มกิเลสแต่เสร็จแล้วขอให้ท่านจงระลึกละย่าลืมว่ากิเลสนั่นแหละเป็นตัวการสัมัญที่กระต้นเตือนจิตของเราให้เกิดความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเก่งกิเลสนั่นแหละเป็นตัวที่มีคุณค่า มีประโยชน์แก่บ,บุคคลผู้มีจิตสิษิ์ใจเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงเ่วงตอบเจตของการใช้สิเลสให้เกิดประโยชน์ได้แก่ศีลห้าข้อใครจะโลกโมโตสันทะเยอทะยานไปเพียงใดแก่ไหนก็ตามจะทำอะไรลงไปให้เล็ถสงศีลห้า ิ่งที่ทำลงไปไม่ละเปิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งแม้จะเป็นพรลังองกิเลสสมถกัตตาอันนั้นการไม่จิตสิ่และทัศเราอยากมีเงินก็ปราบโลกอยากมีสมบัติ้าของก็ปราโลกอยากมีอะไรนี่อะไรจิตาาปาฏิหารก็ปรามโลกเราถ้าเยอถ้ายานกะอำนาจของตันหา เราจะได้จะดีจะมีจะเ,เพกงคล้องอำนาจของกันหาแต่เมื่อเราใช้โลกและตัณหาคัามเีย์ทะยานไม่ให้จิดหลับสิและทมคือเอาเศษผ้าเป็นขอบเสษเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าไม่จ่าไม่ทำหนึน่งขอให้ใช้เิญให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ที่พระองค์ได้วางเอาไว้หรือได้ตีเสนตายเอาไว้และปฏิบัติทั้งหลาย ที่มีใจใจอยากจะปฏิบัติสมาธิภาวนาก็ต้องอา,พอพออาศัยกิเลสอันนี้แหละเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนเราจะได้สินเราอยากได้ทำเราอยากรู้ทำเห็นทำความอยากทั้งปวงทั้งสิ้นนั่นแหละเป็นอาการของกิเลสเราฉะนั้นเพื่อป้องกันที่จะไม่ให้เราใช้กิเลสติดขัา เราจะทำอะไรอะไรก็ตามต้องขึ้่มต้นด้วยศีลน่าศีลห้าเป็นหลักธรรมหลักปรุงตายวาจาแหลกใจของเราให้เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์เรามีศียห้าก็เรามีความเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ถ้าหากเวลาใดที่เราทำาศีลน่าผาดไปสักขอ้อหนึ่งเปอร์เซ็นแห่งความเป็นมนุษย์ลดหย่อนลงไปเหลืออยู่เพียงแปดสิบเปอร์เซ็น เพียงจะทำลายศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งเพียงข้อเดียวเท่านั้นหมดสภาพความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เมื่อเราเป็นมนุษย์ไม่สมบูรณ์กายวาจาในใจของเราก็ไม่เป็นภาชนะของเครื่องคอยจะลองรับคุณงามความดีที่พระพุทธองค์ได้ทรงประทานให้ดังนั้นความมีศีลบริษษาาสุทธิ์สะอาดเจนจรงจำเป็น นอกจากเราจะมีศศีแล้วเราต้องมีสัจจะมีสัจจะความจริงใจการปฏิบัติธรรมทั้งนั้นทั้งนี้อาศัยสัจจะเป็นเครื่องเป็นหลักสำคัญรพระภิสูุสงฆ์ที่ท่านแสดงอาบัตรหรือปลงอาบัตเป็นกานรประกาศสัจจะธรรมความจริง,งที่ตนได้ละเมิดร่วมเตินโดยไม่ผิดลง เพื่อบำรุงสัจธรรมซึ่งกำลังจะต่อตัวขึ้นภายในจิตให้มีพลังเพิ่มขึ้นทุกทีทุกทีเป็นสัจจปารมีแล้วก็เป็นสัจจะอุปปาลมีเป็นสัจจะปรมัตถบารมีสัจจะบารมีคือสัจจะที่เราตั้งใจไว้ว่าจะทำิ่งน,นี้จุดน,นี้ แล้วเราก็ยังมีความตั้งใจควบคุมให้ความรู้สึกของเรามีสัจจะโดยสติปัญญาเรียกว่าสัจจะตารรมีแต่สาขาสัจจะของเราเองเป็นไปโดยอัตโนมัติโดยที่เราจะตั้งใจก็มีสัจจะไม่ตั้งใจก็มีสัจจะสัจจะของเรากลายเป็นสัจจะอุปปารรมี พาะสัจาของเรามีความละเอียดซิ่งขึ้งไปกว่านั้นเป็นสัจาความจริงใจที่แน่นอนเป็นสัจาที่ไม่กลับกลอกเราตั้งใจจะรับพระพุทธเจ้าเราก็มีความรักอย่างแท้จริงเราตั้งใจจะเชื่อคุณธรรมของพระพุทธเจ้าก็เชื่ออย่างจริงจังเชื่อว่าบนมีบาปมี ในเมื่อเชื่อลงไปแล้วมันเป็นความจริงใจที่เชื่อโดยอัตโนมัติเป็นความเชื่อที่ในสามารถที่จะถอนกลับคืนมาเปิความไม่เชื่อไนดะ้ศาสตราในตอนนี้ของเราเป็นศาสตร,ราปรมัติาบารมีเมื่อเรามีศาสตราเป็นปรมัติาบารมีเราก็มีคุณ,ณธรรมเป็นเครื่องเชื่อคุณอดหนดให้จิตของเรามีศีล์คือตัวปกติที่ปรากฏอยู่ภายในจิต เมื่อเจตของเรา,ามีความเป็นุปฏิมีตัจธรรมเปมมเ็นผู้ของจิตอยู่ตลอดเวลาจิตนน่งจิตสว่างจิตู้จิต,ต,จตเตื่นจิตเบิกบานมีความรู้สึกสำนึกผิดทอาดทั่วดีอยู่ภายในจิตโดยอัตโนมัติซึ่งปราศจา,ศาเกเจตนาสัญญาใดๆทั้งสิ้นแต่หากกลายเป็นความเป็นเองโดยปกติของจิต หรือธรมธรมชาติของศีลซึ่งปรากฏทัดในจิตของเราเมื่อศีลเปรากฏทัดในจิตของเราตัวปกติจิตก็เด่นทัดขึ้นเพราะตัวปกตินั่นหนะคือตัวศีลปกติที่ไม่กลับกรอกเปลี่ยนแปลงเป็นสัสจธรรมคือสัสจความจริงใจเมื่อเรามีศรรมีลม,ม,ม,มีสัตว์จิตของเราก็กลายเป็นสุดา เพียงแต่้อยู่ที่จิตเพียงอย่างเดียวจิตในทั้งปราบทการขึ้นภายในจิตจิตเท่าย่อมรู้รูโ้โดยอัตโนมัติโล้อย่างมีสติสัมปชัญญะร้อมทุกขณะจิตเมื่อจิตมีสุตาการจะดับตรับฟังความเคลื่อนไหวแต่ความเป็นของตัวเองอยู่ตลอดเจลาจิตตัดดวนี้ก็มีอารมณ์เป็นสิ่งรู้ความจิตเป็นสิ่งละเล็กของสติ สติของผู้บำเพ็ญเพียรภาวนาไปตั้งมั่นลงที่อารมณ์ที่เกิดดับดกูบจิตภายในจิตของเราเองตัวส,สติก็พร้อมที่จะเป็นอัตโนมัติทำหน้าที่ของตัวไปเองโดยปราศจากสัญญาเิสนาเพราะอาศัยความรู้ความคิดที่เกิดขึ้นภายในจิตเองนั่นแหละและมีสติรู้เท่าทันความรู้สึกนึกคิดที่เกิดดัดตูภายในจิต จึียงปลายเป็นตัวปัญญาในเมื่อตัวปัญญาปรากดเด่นทัดขึ้นตัวสติก็ปรากดเด่นทัดขึ้นปัญญากับสติวิ่งตามพันกันย่างไม่ลดละไม่ลดลาวาต่อพอจิตปัญญาตัวปัญญาเกิดขึ้นสติทำหน้าที่รู้อะไรเกิดขึ้นสติทำหน้าที่รู้เพียงแต่มีสติรู้อยู่กับอารมณ์ที่เกิดจากตับจิตเท่านั้น เองที่เกิดจับ,บจัจิตนั้นเคอสภาวะธรรมสภาวะธรรมซึ่งมีกฎตายตัวปรกากฏการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่เราดูอารมณ์ที่เกิดจากภายในจิตด้วยความมีสติเป็นอัตโนมัติจิตของผู้ภาวนาจะเกิดอนิจจสัญญาคือความสำคัญมั่นหมายว่าสภาวะธรรมที่เกิดจากปับจิตนี้เป็นของไม่เที่ยง เมร้วายกพาวะเป็นของไม่เที่ยงตกขังคือความรโลภก็ย่อมปลาบุดขึ้นเพราะความไม่เที่ยงนั้นเองสิ่งนี้จึงมีความเกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะเขามีความเปลี่ยนแปลงละคนอยู่กับที่ไม่ได้ตลอดเวลานั่นเองเขาจึงไม่เป็นตัวของตัวโยในลักษณะที่เกิดขึ้นทรงตัวอยู่แล้วก็สลายตัว พวกเก่งทุกอย่างมีความเกิดึ้นตรงตัวอยู่แล้วก็สลายตัวให้กันบ้างเราก็จะได้ความรู้ว่าสภาวะทั้งปวงในจัสวานี้ตรงตัวอยู่ทั่วขณะหนึ่งในที่สุดแล้วย่อมสลายตัวในขั้นต้นจิตของเราจะสามารถรู้ อันนี้จังความไม่เพียงพวกขังความเป็นทุกข์อาณตตาความไม่เป็นตัวของตัวของสภาวะและอามรมณ์ที่เกิดจากปัจจิตภาวาจิตของเราประกอบด้วยองค์ข้าคุทมีศีละความเป็นสุปฏติมีสัาาจาความจริงใจงมีสุดตะคอยสะดับสลับฟังดูเหตุการณ์มีปัญญาเือความพิดา่านเกิดขึ้น จิตของเราก็ย่อมจะเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมาดังที่กล่าวแล้วเมื่อจิตของเรารู้แจ้งเห็นจริงในสนภาวว่าทมตามความเป็นจริาาาเรเเงเมื่อไรทำว่าการละกิเลสเป็นแต่เพียงโวหารเึื่องจิตเขาจะปล่อยวางเขาเข้าไปเองในเมื่อปล่อยวางไปเช่นนั้นจาระการสลัดพืนซึ่งกิเลสแต่อารมณ์ย่อมปลาฏขึ้น เมื่อมีการสลระสิเลสและอารมณ์จิตของผู้ภาวนาเกิดสมมติเความหลุดพ้นและเพียงทั่วขนาดหนึ่งขนาดจิตเดียวก็ยังมีประโยชน์สำหรับการปฏิบัติถ้าหากไม่เช่นนั้นในบางครั้งบางโอกาสเรามีสติกำหนดรู้สภาวะที่เกิดจากจ,จิตตูขนาดจิตใจ าวิชาวิ่งเข้ามาครอบงำเกิดความรู้ไม่จริงขึนเกิดเกิดความเยอะในสิ่งที่ตัวเองปรุงแต่งขึ้นมาย่อมเกิดความจินดีเมื่อความยินดีความพอใจบางเกิดขึ้นผู้มีปัญญาจมรู้ทันทีว่านี่ตาม,มัาจารหากำลังจะเล่นงานเราแล้ว ถ้าเกิดความยินร้ายขึ้นโอเมสตสตปัญญารู้ทันจะรู้ทันที่ว่าเนี่ยวิภวตัตถากำลังจะเล่นงานเราแล้วเพราะความยินดีและความไม่ยินดีเป็นสมมดทานให้เกิดกามละัน,าานห,าหาวิภวตันหาถ้าหาว่าเจตของผูภาวนามีสติไมู่้ทันหรือปัญญาไม่เร็วพิคาไม่เกิด ไปหลงยึดความยินดีเป็นไรทั้งสองอย่างก็กลายเป็นภาวะกันผาเมื่อเจ็บเพราเรามีตัวกันหาคือจามตกันหาภาวะกันหาวิภาวะกันห,หาอยู่ต้อมมีหรือทุกจะไม่เกิดขึ้นในจิตนอกจากทุกจะเกิดขึ้นในจิตแล้วจะมีสุขเกิดขึ้นด้วยในบางครั้งบางโอกาสอารมณ์ทำให้เรารู้สึก เป็นตกใจในบางครั้งทําให้เกิดกข์ใจในเมื่อเกิดกข์ใจตกใจโู้มีสติปัญญาภาวนาได้สติหรือได้อุบายแล้วเขาจะเกิดพิธาความรู้แจ้งขึ้นมาทันทีว่านี่คือดภพภาริยาสัตว์เกิดขึ้นกับจิตของเราภกภริยาสัตว์นี้ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสจะรู้และทุกรอริยากัน์นี้พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ก่อนไปทั้งหมดเมื่อเรอา้รจ้งเห็นจริงอย่างนี้แม้ว่าทุกจะยังไม่ดับไปภายในจิตก็ตามเขาจะไม่มีการพ้อถอยสติจะทำหน้าที่เองโดยอัตโนมัติดูทุกเรื่อยไป ในเมื่อมันทุกข์งที่สดแล้วทุกข์มันก็ดับไปเองตกเถึงที่สดแล้วตกมันก็ดับไปเอง,ง,นใ,นเองในเมื่อตกไะทุกข์ดับคลองไปแล้วอะไรจะปรากฏขึ้นนี่โลทะคือความดับทำไมจึงด,ดับเพราะจิตโลแจ้งเห็นสิงไม่มีความยินดีไม่มีควา,ามยินราย เมื่อไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้ายจิตก็ไม่มีความมัจัหาภาวะัจหาิภวะตัสัหาเจตจะย้อนกลับมาตั้งอยู่ในความเป็นปกติมีสัจจะมีศีลมีสัจจะมีตัวตัมีปัญญาแล้วก็มีจาระมีธิมุตมีความดุดพ้นตามขั้นตอน หรือแล้วแต่พลังจิตจะปฏิวัติตนให้เกนดไป